สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวหูฟังนะครับทุกคนหูฟังครอบนะครับ หูฟังครอบ อ่า อันนี้เป็นหูฟังครอบยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่าสีน้ำเงินนะครับนี่ สีน้ำเงินอย่างดีเลยนะครับผม ว้าว อันนี้ผมแกะกล่องมาแล้วนะฮะนี่ จะเป็นหูฟังครอบแบบนี้ข้างในนี่ จะเป็นผ้าครอบก็มีหู ข้างในไม่ลองเสียบก็ได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเสียบฮะในกล่องฮะก็เขาก็จะมี สายสำหรับแปลงมาแถมให้นะฮะ เป็นสายไมโครโฟนสองเออเป็นเป็นอะไรนะ แบบคล้ายๆหูฟังคอเออคล้ายๆเอ่อสายที่เป็นแบบสำหรับเสียบคอมที่มี รูสองรูอะคล้ายๆรูหนึ่งเป็นรูหูฟังรูหนึ่งเป็นรูไมค์ รูของ ซี พี ยู คอมนะ อืมนี่อันนี้ แต่มันจะเป็นแบบเชื่อมต่อสายนะแบบถ้า ถ้าเราใช้แล้วก็เออเอาสายนี้เสียบเข้าไปแต่ว่าผมยังไม่ใช้นะผมใช้กับโทรศัพท์มือถือผมอยู่ ตอนนี้นี่ ถ้าผมผมจะลองเสียบเข้าไปก็ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู นี่ผมจะเสียบให้ดูนะ นี่ผมจะเสียบให้ดูนะ อ่าดูกันแล้ว ปั๊บเสียบเข้าไปแบบนี้ อ่าถ้าถอดก็ถอดออกได้นี่ นี่แบบแบบนี้แหละครับ อ่าทีนี้ผมจะลองใส่ดูฮะ อ่า ตอนนี้ผมก็ครอบหูแล้วผมก็จะเอา เอาอันนี้มาเสียบกันเลย เสียบหูเอาอะไรนะสายหูฟังมาเสียบกับโทรศัพท์ อ่า มาลองฟังเสียงไมค์ดูนะครับทุกคน นี่แหละครับคือ หูฟังหูฟังใหม่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาไมค์ไปใกล้ปากก่อน มันสามารถดัดดัดไมค์ได้ด้วยทุกคนฮะ test test อ่ะ test ทดสอบ นี่ครับคือหูฟังใหม่ครับหูฟังครอบ หูฟังครอบนะครับทุกครับอืม ฟังดูครับเสียงก็ชัดเจนดีนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับการรีวิวครับแต่ว่า รีวิวแบบแกะกล่องมาแล้วนะครับทุกคนครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าพบกับผมเกรงได้ไหมนะครับสำหรับคลิป หน้าพบกับผมเกรงได้ใหม่สวัสดีครับ
ปิด การศูนย์หกสามอาดิโอนากลับปุ่ม เสียงกำลังบันทึกกำลังบันทึกศูนย์นาฬิกา
อ่ะผมลืมบอกนะ ผมลืมบอก หูฟังนี่ราคาที่อยู่ที่ สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยแปดสิบเก้าบาท รวมค่าส่งเป็นสามร้อยหนึ่งบาทนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็อันนี้ สามารถดัดไม้ได้ด้วยนะครับสองอ่ะ นะครับ
คลื่นเดี่ยว หนึ่ง พื้นที่ปุ่ม